ซีทวินันท์ กี่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีจ้าอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า สวัสดีน้องซีนะจ๊ะ หนูระวังลูกเดี๋ยวหนูชนกล่องเถอะลูกอ่าเมื่อกี้เราเตรียมกันมาแล้วบอกว่าอโวเซียนมีท่ามีท่าสวัสดีอโวเซียนหนูระวังอุ้ยหนูระวังกล่องหล่นลูก
ครับผม ครับ มีท่าสวัสดี ลูกลูกลูก <laughs> อย่าดื้อ
หนูยืนตรงกลางลูกอ่าหนูยืนตรงกลางลูกหนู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 ห้ามกระโดดเกินนะคะ
ตรงนี้อ่ะ
เออ
โอเค
อ่าหนูยืนตรงกลางโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โซจะนับหนึ่งสองสามแล้วหนูสวัสดีนะโอเคโอเคหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้หนูห้ามเปิดพุงนะ เอออุ้ยแต่ละแต่ละอุ้ยย่อเลยจ้าเออเออเออ อ่ะคุณซีจ้า
ครับผม
ทักทายแฟนๆก่อนเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเราเยอะมากรวมถึงมาให้กำลังใจโวเชียนด้วยใช่ไหม
อ่าทั้ง ใช่ วันนี้
ใช่ใช่เห็นไหมล่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นสองด้วยใช่ไหมครับชั้นสองโอ้ชั้นสามด้วยโอเค
ชั้นสามด้วย
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออแล้วก็มีชั้นรักเธอด้วยอ่า
สวัสดีครับ อ่า แม่พี่โซ <laughs> เอาเลยเหรอครับ
เรามาเหลือก็เล่นมุกใส่กันอ้าว
เออเออโป๊ะโป๊ะโป๊ะปิดไว้ก่อน
หนูห้ามเปิดพุง หนูเรามาเปิดเปิดพุงตรงนี้ไม่ได้นะคะอ่ะวันนี้เป็นงานที่เราได้ออกกับลูกของเรา
ใช่เป็นครั้งแรกครั้งแรก
อุ้ยรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเออเริ่มยอมรับแล้วว่าลูกดื้อจริงๆครับ <laughs> เริ่มยอมรับแล้ว
เออสรุปว่าลูกเหมือนใครมากกว่ากัน
เออผมว่าน่าจะได้จากพ่อมาเยอะครับ
เออ
น่าจะได้จากพ่อมาเยอะ
เห็นไหมล่ะพ่อพ่อสองคน
ฮะ อ๋อพ่อสองคน
มีป้าป่าสองคนเออ
ก็ก็แบ่งความดื้อจากป่าคนนู้นกับป่าคนนี้ไปด้วย
อ่าใช่ไหมหนูได้ดื้อสองคนเลยใช่ไหม ใช่โอเค
ใช่ไหมครับโอเค
แล้วแล้วแล้วคนนี้ดื้อกว่าไหม ไม่แสดงว่าอีกคนนึงดื้อกว่าใช่ไหมอ่าใช่โอเคเธอฉันก็คุยกับเขารู้เรื่องนะเห็นไหมล่ะวันนี้เราพูดคุยกันรู้เรื่องเนาะคนดีเนาะ
ครับผมรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องอ่ารู้เรื่อง
อ้าว เออรู้เรื่องรู้เรื่องโอเคอ่ะในเมื่อวันนี้เราได้มาร่วมงานกับทาง Friendly Me ฉะนั้นเดี๋ยวพี่โซจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาพูดคุยกันตรงนี้นะจ๊ะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะคะคุณจิรศักดิ์จิรพงศิษฐ์นะคะและคุณเจนจิราจิรพงศิษฐ์นะคะเรียนเชิญขึ้นมาเวทีได้เลยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
สวัสดีนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้ชื่อพี่แอมนะคะส่วนคนนี้ชื่อพี่เบียร์นะคะพี่เบียร์พี่เบียร์เอ้ยพี่เบียร์ยืนข้างน้องซีไงเห็นไหมล่ะเออเห็นไหมล่ะพี่เบียร์ดูดูเกรงๆเป็นพิเศษ
ระระวัง มา
ได้เห็นไหมล่ะเพราะว่าเขาเอ้ยพี่เบียร์ไม่มองหน้าน้องซีเลยอ่ะน้องซีพี่เบียร์ไม่มองหน้าน้องซี
พี่เบียร์มองน้องอโวเชียนครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกเพิ่งเจอกันครั้งแรก
หรอ อุ้ยแต่เรามองมองมองหน้าน้องซีได้ไหมอ้า ผู้บริหารเขาชื่นชอบเขารักของเขา
ครับ
นะคะอ่ะเรามาพูดคุยกันดีกว่า เรามาพูดคุยกันดีกว่าสำหรับงานในวันนี้ เหตุผลเลยพี่เบียร์ทำไมถึงได้เลือกน้องอโวเชียนกับคุณซีมาร่วมงานคะ
อ่าก็
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนยังไงคะ
ก็ไม่ไม่รู้คือทักหาคุณหมอทักไปหาน้องเจมส์
วันนี้ไม่เป็นตัวเองเลยค่ะซียังไง
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเราได้ได้ร่วมงานกันบ่อยครับผมได้ร่วมงานกันบ่อยแล้วก็
เราได้มาทำไมเธอถึงรู้คำตอบได้คะ
อ้าว ก็ร่วมงานกันบ่อยร่วมงานกันบ่อยแล้วก็
อ่า ใช่ไหม
ใช่ครับผม
น้องน่ารักด้วยร่วมงานกันบ่อยแล้วน้องทำงานดี
อ่า น้องทำงานดีใช่ไหม
โอ้ขอบคุณ
ใช่
คะ
ครับ
แล้วน้องก็เหมาะกับโปรตีนด้วย
เออ นี่เห็นไหมล่ะมองเหมาะกับผลิตภัณฑ์
อ่า ครับผม
แล้วพอน้องมาก็ต้องเอาลูก
ใช่ เอาลูกเขามาด้วยเห็นไหมล่ะแล้วน้องซีรู้สึกยังไงบ้างวันนี้พี่เบียร์เขาชูดเราเลย
เอาลูกมาด้วย ครับ อ่าเป็นเกียรติมากๆครับผมเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาอ่า
อุ้ย ค่ะ
Friendly Me ของวันนี้ด้วยเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ดื่มพวกโปรตีนอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยครับผมใช่
ค่ะ อ่า เนาะส่วนในส่วนของพี่แอมเองวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ออกเป็นตัวใหม่ตัวเคลียร์โปรตีนตัวนี้ต่างจากตัวโกโก้ยังไงบ้างพี่แอม
ต่างคือกินง่ายมากเลยนะคะ
ครับ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
เออ
คือตัวเนี้ยคือบอกเลยว่า
อย่ากวนลูกอย่ากวนลูกอย่ากวนลูกแป๊บนึง
ลูกผู้บริหารพูดอยู่ลูกเออเออเออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อร่อยมากเลยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรใหม่ๆเกินเนาะชอบมาก
โอ้
มันเป็นเวใสค่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆ
เลยอ่ะ อ่
อ่
อยากให้ได้ล
า
า
องค่ะ
อยากให้ได้ลองเนาะเออซึ่งน้องซีได้ลองยัง
ค่ะใช่ดีต่อสุขภาพ
ผมยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้น่าจะเอากลับไปลองแต่ด้วยมันเป็นพวก
อ่า ได้เลย
mix berry ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า
น่าสนใจ
บางคนเขาอาจจะอ่ะกินช็อกโกแลตไม่ได้ก็อาจจะเป็นแบบพวกผลไม้ก็อาจจะทานง่ายกว่า
ครับ อ่าเดี๋ยวพี่เบียร์เขามอบให้เลยหนึ่งคันรถ
ใช่แล้ว ได้ครับ หนึ่งคันรถเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหน่าจะกินไม่หมดนะครับน่าจะกินไม่หมด
นี่นี่จะกินคนนี้จะกินคนนี้จะกินโอ้โหโอ้โห
เอาคนนี้จะกิน โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวกล้ามมันจะขึ้นนะ
ลุกมาแล้วโอ้แน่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 
กล้ามจะขึ้นนะ เออ เออ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เออเออ ผู้บริหารอยู่ลูก บริหารอยู่ใจเย็น
เออนะคะซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมอะไรกันอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
เออเราจะอยากฝากเชิญชวนอะไรน้องซี่มาร่วมกิจกรรมกับเราไหมคะพี่เบียร์
อยากจองได้เลย
อุ้ยอยากจองได้เล
จองจองเลย
ยวันไหนคะวันไหนว่างคะคนดี
ช่วงนี้แหละครับช่วงนี้
ค่ะ
บินเป็นนกอยู่ครับช่วงนี้บินเป็นนกอยู่ครับ
อ่า บินเป็นนกเลยแล้วลูกไปได้ไปด้วยไหมคนดี
ใช่ ลูก
เอาเวอร์เจนไปไหมคะ
จะ เกาะเครื่องบินไปได้ไหมลูก
ไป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 อยากไปอ่าอ่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเนาะ
เกาะเครื่องบินไป โอเค ได้ครับ
อ่า โอเค ได้เลยฉะนั้นกิจกรรมของเราก็จะมีอย่างต่อเนื่องเลยฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยเผื่อวันหนึ่งน้องซีได้มาร่วมกับกิจกรรมกับเราก็จะได้เชิญชวนพี่ๆมาร่วมสนุกกัน
ครับผม อ่า ได้เลยครับ
เนาะ
ได้เลยครับ
น้องซีมีอะไรอยากจะบอกผู้บริหารเราไหมคะ
ครับผมครับดีใจครับที่ได้ร่วมงานแล้วก็ <laughs> ผมตื่นเต้นอะพี่โซโยนมาแบบนี้คือดีใจ
อยากอยากอยากให้หนูได้พูดคุยกับเขาเพราะว่าเขารักหนูมากเลย
แล้วก็ ครับผมก็
หนูรู้ไหมอะคำตอบแรกตอนแรกเขาจะพูดว่าอะไรทำไมถึงเลือกซี
ครับผม
รักเขา เขาจะ
อ๋อ
เขาจะพูดว่ารักเขา
ผมก็รักพี่ๆทุกคนเหมือนกันครับ
อ้า ยังไงเอาจะเป็นไงคะเป็นยังไงเป็นยังไงอ๋อดีใจดีใจเออนะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้างั้นเดี๋ยวเรามอบช่อดอกไม้ดีกว่าแล้วถ่ายภาพร่วมกันอย่างเป็นทางการนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคเดินหน้าหนึ่งก้าวนะคะ
ได้ครับ
อ่าอโวเซียนยังไงดีลูก หนูดื่มโปรตีนไหมคะ
โอ้โอ้โอ้
อโวเซียนหนูดื่มโปรตีนไหมคะ ดื่มดื่มโอเค อ่า โอ้ยโอเซียนแข็งแรงมากเบ่งกล้ามเหรอครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้นะคะ อุ้ยเอาเส้นยกขาค่ะน่ารักมากเลยอ่า วิดีโอนะฮะ อ่าพอบอกวิดีโอเส้นเต้นใหญ่เลยดูสิอ่าอ่าอ่า โอเคฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผลิตภัณฑ์แล้วเดี๋ยวถ่ายกันอีกหนึ่งช็อตด้วยกัน โอเคค่ะฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะใครที่สนใจดูแลสุขภาพตัวเองในวันนี้อย่าลืมหันมาดื่มโปรตีนกันเนาะใครที่แพ้นมวัวก็สามารถรับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นโปรตีนจากพืชนั่นเองส่วนน้องคนนี้เป็นตัวใหม่เลยก็จะเป็นเคลียร์โปรตีนนะคะก็จะเป็น feel น้ำผลไม้เลยง่ายๆเลยชงออกมาเป็นน้ำใสๆเลยนะคะฉะนั้นก็ลองดื่มกันได้ได้รับโปรตีนเช่นเดียวกัน อ่า อ่าโอเค <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวช็อตต่อไปขออนุญาตขออนุญาตทุกคนลงไปเซลฟี่ด้านล่างลงไปเซลฟี่ด้านล่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวเราจะให้น้องน้องอโวเช่ไปนอนละเดี๋ยวหนูจะต้องไปนอนไหมหรือว่ายังไง ไม่ไปหนูจะอยู่กันตรงนี้หรอ อ๋ออ๋อโอเคอ่ะแต่แต่แต่ว่าตอนนี้หนูลงไปเซลฟี่ก่อนได้ไหมลูกหนูระวังตกนะคะ เอ้ย ก้าวขาใหญ่มากอ่ะพี่ซีเชิญครับ เกินแล้วลูกเกินแล้วลูกชนจ้าชนแฟนๆค่ะ ผู้บริหารของเราหายไปหนึ่งท่านนะพี่แอมอ่าพี่แอมเชิญถ่ายเซลฟี่ด้วยกันตรงนี้นะฮะ พี่เบียร์เขินอยู่ไหมคะตอนนี้ เขินเอ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่กันนะคะทุกคน หนึ่งสองสามแชะแชะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอเค ขอกล้องโทรศัพท์มือถือหนึ่งกล้องนะคะ ทุกคนมองกล้องนี้นะหนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ขอเป็นวิดีโอด้วยนะคะ พูดพร้อมกันได้ไหมว่า Friendly Me X C X Avocean เออแบบยืดยาวนะจ๊ะคนดี สัญญาว่าจะแค่รอบเดียว โอเคหนึ่งสองสาม Friendly Me โอ้เส้นหนูน่ารักมากเลยอ่ะ โอเคเอ้ยเขินใช่ไหมเอ้ยเขินใช่ไหมเอ้ยเอามองโอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้เลย เอาเส้นหนูอ่าหนู bye bye พี่ๆแล้วเหรอ อุ้ยหนูว่ายอเลยดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าหนูตีลังกาได้ไหมลูก ไม่นะ <laughs> เออเออหนูจะทำหนูจะทำพี่โซ่แซวเล่น โอเค bye bye นะครับ โอเค bye bye ไปไหน อุ้ยพบปะแฟนคลับดูสิตายแล้ว เออเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ได้นะ
อยู่ได้ครับ
ตอนนี้เขาเป็นดาราแล้ว
ครับผม
เราดีใจไหม วันนี้เรามีลูกเป็นดาราละ
<laughs> ดีครับผม อาจจะออกออกงานแทนผมละ
เอ้ย นี่เห็นไหมล่ะ โอเคนะ ผ่านไปแล้วกับการเปิดตัวน้องอย่างเป็นทางการแล้วก็แบบการเปิดตัวกับงานนี้อย่างเป็นทางการเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม อ่าครับผม
อยากจะบอกว่าพี่เบียร์เขาเอ็นดูเรามากๆเลยเออ
อืมครับผม
<laughs> นะคะ ฉะนั้นเรามาพูดคุยกันดีกว่า เรามาพูดคุยกันดีกว่าสำหรับไลฟ์สไตล์ของน้องซีช่วงนี้
ได้ครับ
ช่วงนี้หนูทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้เหรอครับก็จะมีเอ่อมีไป
ครับ
fan meet
อ่า
ที่เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสกับเยอรมันครับผม
ค่ะ
ก็เป็นทริปที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากๆ อีกทริปหนึ่งคือด้วยความแบบ
เออ
mood ของเขาแฟนคลับคือน่ารักมากๆคือเอาจริงๆแฟนเอ่อ
ค่ะ
fan meet fan meet ทุกๆที่เนี่ยน่าน่าคือแบบแฟนๆเขาน่ารักอยู่แล้ว
อ่าแล้วเราไปเติมสีสันตรงนั้นแฟนๆเขายิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย
ใช่แล้วแบบ ใช่ครับผม ใช่
ใช่ไหมแต่เราบินอะไรนะจ๊ะ
ได้เรียน ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาด้วยครับ
อ่า
ใช่
ถูกต้อง แต่ว่าเราบินบ่อยเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
ใช่ถูกต้อง
ด้วย Friendly Me อ่าเราก็ต้องทานโปรตีนเข้าไปด้วยนะคะซึ่งในวันนี้พี่โซอยากจะให้หนูพูดอะไรห้าพยางค์ถึง
Friendly Me ครับผม ครับ
Friendly Me แบบห้ามเกิน อ่า ถ้าสมมตินึกถึง Friendly Me เราจะพูดอะไรถึงเขาดี
โปรตีนสุดเข้มข้น
อ่า
ห้าไหม
ครบแล้ว
ห้าเอาเหรอ เราพูดโดยที่ไม่ได้ไม่ได้คิดไง
ครบแล้วเลย ครบแล้วเลย
เรา เอาโอเค
ใช่ ฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยโปรตีนสุดเข้มข้น
ครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกครับผมใช่
ใช่ไหมฝากไว้ในอ้อมอกทำไงคะ
อ้อมอก อ้อมอกเหรอครับ
เอ้ย
เห็นภาพไหมครับ
อุ้ยไม่เห็น
เข้ามา
อุ้ย แต่พี่ๆเขาเข้าไม่ได้เราลงไปหาเขาไหมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเลิกเลิกงานดีไหมครับเลิกงาน
เอ้ยได้เลยพี่ๆทุกคนนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการ
ครับผม
shake ให้ดูกันตรงนี้เออเป็น
เช็คได้เลยครับ
feel feel แบบว่าทำการชงให้ดูกันสักเล็กน้อย เพราะว่า
อ่า
เวลาที่แบบพี่ๆได้กันไปดื่มกันไปพี่ๆอาจจะมีความรู้สึกว่าปกติเรา
ครับผม
shake กันแบบปกติอยู่แล้วถ้าสมมุติเรามีการ
อ่า
shake แบบใหม่อ่า
เช็คแบบใหม่
shake แบบใหม่ ให้ shake ตามเสียงจังหวะเพลง
โอ้โห
หนูจะ shake
แม่แม่ดีใจแล้วพอพอเป็นจังหวะเนี่ยแม่แม่ดีใจแล้ว
อ่า เป็นจังหวะหนูจะ shake อย่างไรอ่ะเดี๋ยวพี่โซถือไม้ให้หนูถือซอง โอเคครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวรอเพลงก่อนลูกรอเพลงก่อนอ่ะเดี๋ยวเพลงมาเดี๋ยวเพลงมา
เอาเทก่อนไหมครับ
อะไรนะอ่ะได้ได้อ่ะหนูอยากทำอะไรทำได้เลยลูกเออเออหนูหันผลิตภัณฑ์ออกอ่ะแบบแบบเอออ้าวแล้วตัวหนูมาหายไปลูกเออเอออ่า เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอ่า หอมไหม หอมมากโอเคและยังไงเพลงมาเนี่ยอ๋อยังไม่ได้ปิดฝาไงเออ <laughs> ฉันตลกไหมแล้วฝาก็อยู่ที่ฉันเธอเออเธอปิดให้แน่นนะพี่สี่ อ่า อุ้ยขนาดถ้าปิดฝายังหล่อเลยรอสักครู่เดียวเพลงกำลังจะมาแล้วในห้า สี่สามสองเอาไป เออเออเออเอามีย่อมีย่อเออ อ่าเออเอาสิ เอายังไง
เหมือนแจวเรือเลยอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเหมือนแจวเรือ <laughs> เหมือนรับน้องเหมือนสันทนาการอุ๊ยแต่ขยับไปแค่แบบเดียวหนูดูสิคะ ละลายเป็นที่เรียบร้อยใช่อันนี้ก็คือสามารถทานได้เลยนะคะอันนี้คือหนึ่ง shake ที่เราจำลองให้ดู เรายังมีอีกหนึ่ง shake กับอีกหนึ่งเพลง เออ <laughs> ไม่รู้วันนี้จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งอันนี้คือ shake แรกอันนี้จะเป็น clear โปรตีนนั่นเองก็คืออย่างที่บอกกันไปว่าพอ shake ออกมาเสร็จปุ๊บน้องเป็นน้ำแบบใสๆเลยฉะนั้นอันนี้ทานง่ายมากๆนะคะต่อไปค่ะคนดี ต่อไปจะเป็นรส dark โกโก้ใช่ครับ โอเคอ่ะหนูลองหนูลองเทแบบอ่าแบบหล่อที่สุดนะแบบหล่อที่สุดอุ้ยแต่ละแต่ละเอาเอาทุกคนตั้งใจดูนะคะหล่อเลยแบบหล่อเลยแบบยืน pose อุ้ยตายละ เออเออโอ้ย แล้วแกส่งสายตาเขาก็ใจละลายนะคะ อุ้ยเอาแล้วเออ แล้วหันไปยิ้มหวาน แล้วอ่ะ แล้วหลับตาหลับตาแล้วก็หลีตาข้างหนึ่ง supernatural อ่ะอ่ะ แกวิงเกินแกน่ารักมากโอเค นี่เห็นไหมล่ะต่อไปการ shake เวย์ของเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ถ้าเราทำตามน้องซี อ่า ยังไง เอาอย่างในห้าสี่สามสอง let's go เออ เออได้ เห็นไหมล่ะ แกน่ารักมาก
โอ้โหร้อนเผาทั้งตัว
แกน่ารักมาก วันนี้ถือว่าเห็นไหมเรามาเช็คกันเราดูสิ
โอ้ย
เราเช็คไปแค่แบบเดียวเท่านั้น
มันมันเข้ากันเลยเหรอเนี่ย
มันเข้ากันเลยใช่มันละลายแล้ว
ไม่เพราะปกติผมกินกินแล้วแบบ
ยังไง
มันกว่าจะแบบละลายผสมกันนาน
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ฉะนั้นหนูต้องนี่เลยลองเปิดใจทานกันดูสำหรับ
อ่า
Friendly Me ของเรานะคะเป็น
ได้เลยครับได้เลย
plant เป็น plant protein ด้วยก็เป็นโปรตีนจากพืชด้วย
สำหรับคนที่แบบแพ้นมอะไรแบบนี้ใช
ใช่แล้วอ่ะ
่
ผ่านไปแล้วสำหรับกิจกรรมที่เราได้ทำกันในวันนี้
โห
ยังไง
กิจกรรมเมื่อกี้คือร้อนเผาทั้งตัวคือแบบ
เออ
อันนี้เพิ่งผ่านไปกิจกรรมแรกใช่ไหมครับ
ผ่านไปกิจกรรมแรก
อ่า
แล้วก็ยังมีเกมด้วยหลัก
มีเกมด้วย
ใช่สามเกมตรงนี
โอ้โหท้าทายสุดๆวันนี้
้ ท้าทายสุดๆ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเกมตรงนี้
ครับผม
พี่โซนให้แฟนๆเขาได้เขียนคำถามถึงเราในวันนี้
อ่า
มีเยอะมากกว่าหนึ่งหมื่นคำถาม
ครับผม หนึ่งหมื่นคำถาม
กว่าหนึ่งหมื่นคำถาม
สงสัยผมจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ทั้งคืนแล้วล่ะ
ค่ะ อ่าแต่จะเลือกแค่สามคำถามเท่านั้น
สามคำถามใช่ไหมครับได้เลย
<laughs> นะได้เลย ฉะนั้นเดี๋ยวให้ อุ้ยลดคำถามแต่ละคำถามคือยาวมาก
อู้
ยังไงดีคะพอดี
ได้ครับ
เอออ่ะ
อ่านยาวๆได้ครับชอบ
ได้เลยฉันให้หนูอ่านก่อน เราจะเลือกทั้งหมดสามคำถามด้วยกันมาตอบกันแบบสดๆตรงนี้
อ่า
นะจ๊ะ
โอ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
ยังไงจ๊ะ อ่า
หรือว่าเลือกมาก่อนสามใบ
อ่าหนูเลือกทีละใบก็ได้ลูกใช่
อ่า เอาทีละใบใช่ไหมครับ
คุณพี่คนนี้คือใครคะอ่าเดี๋ยวเราลองดูมีชื่อไหม
คุณพี่คนนี้ไม่ได้เขียนชื่อไม่ได้เขียนชื่อครับผม
เออ
เขาบอกว่า
หนูหนูอย่ามองไกลขนาดนั้นนะลูก เออตายแล้วเป็น
<laughs> How can you lose weight so much?
ห่วง
Please tell me. ก็ uh, mostly I uh, oh your question, right? Okay. So mostly I eat a oat oatmeal like ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตจะส่วนใหญ่ใช่ครับก็จะไม่กินข้าวเลยก็จะใช้กินข้าวโอ๊ตแทน
อ่า อ่า
ใช่ครับก็กินผักกินเนื้อกินหมูปกตินี่แหละครับใช่แต่แต่เราก็จะลดพวกโซเดียมอะไรแบบนี้
ค่ะ อ่า
ใช่ครับผม
คาร์โบไฮเดรตใด
ใช่เพราะว่าเราจากตอนแรกที่ยังไม่ได้ถ่ายซีรีส์
ๆครับ
คือตอนนั้นเราน้ำหนักเจ็ดสิบแล้วเราลงมาเหลือหกสิบสอง
หุยเพรียวมาก
หกสิบสอง แล้วมันใช่ใช่มันเยอะ
ตอนนี้เพรียวยัง
ก็
อ่า
ก็เพรียวอยู่
เห็นไหมล่ะ
ก็เพรียวอยู่
S ละ L S ละ เออ แต่จะดีกว่านี้ถ้าหนูดื่ม Friendly Me ไปด้วยเออเห็นไหมล่ะ
อ่ะโปรตีนช่วย
ถูกต้องข้อต่อไปค่ะคนดี
ครับผม ต่อไปได้เลยครับ คุณแม่อยากให้สุ่มตรงไหนครับ
คุณแม่เอาตัวไหนดีจ๊ะ เออ อ่าอ่าเป็น feel หลับตาแต่แอบดูค่ะเป็นอะไรแบบใหม่เลยเมื่อกี้หลับตาเราดูอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมล่ะ อ่าไหนดูสิคะ
คุณ มาม่า love you
อยู่ไหนฮะ
วิ่ง มาม่า love you อ่าโอเคครับ
อ่าอยู่ แถวหลังเลยแถวหลังเลย
คุณแม่ วิ่งออกกำลังกายวันละห้ากิโล ขอ ขออะไรอ่ะคุณแม่เขียนว่าอะไรนะขอไปวิ่งในใจ น้องซีได้ไหม
อุ้ย
วิ่งได้ตลอดนะคะ
อุ้ย
<laughs> วิ่งได้ตลอดค่ะแต่ว่าแต่ออกกำลังกายทุกวันนะครับแม่เป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆคือหม่าม้าของผมทุกคนเนี่ยบางทีชอบกิน
ยังไง อ่า เธอทุกคนเลยเหรอใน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 นี้เป็นแม่หมดเลยเหรอ
ชอบกินชอบกินเหมือนผม ผมว่าแม่หมดนะ
ไม่
ไม่ใช่แม่หรอครับ โอ้ ทวงกันใหญ่ละทวงกันใหญ่ละ ทวงกันใหญ่ละเป็นแม่ได้ไหมอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นหรอ
ไม่ได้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 
เป็นแม่
ไม่ได้ ห้ามเป็นอะไร
พี่โซ เป็นแม่แต่หน้าเด็กกว่าผมอีกอะ หน้าเด็กกว่าผมอีก
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเป็นแม่ห้ามเป็นแม่เอ้ยให้เป็นแม่
เอาครับเป็นแม่ เอา เอาสรุปยังไง
ให้เป็นแม่ให้เป็นแม่เออพี่โซเห็นหนูเหงื่อออกละหนูตื่นเต้นไงเออวันนี้เราได้มาเจอแฟนๆไง
ให้เป็นแม่โอเค ได้ครับ ใช่ครับ ร้อนเลยร้อนร้อนนิดนึง
เอามาร้อนเพราะว่าเราเช็คมาสักครู
เช็คเช็คเมื่อ่กี้ใช่ครับ
อ่ายังไงต่อยังไงต่อ อ๋อคำถามคือขอไปวิ่งในใจได้ไหมครับ
ได้เมื่อกี้ตอบไปแล้วขอไปวิ่งได้เลยครับจะวิ่งตอนกี่โมงก็ได้ครับผม
เออ เออ อุ้ย
ใช่เปิดเปิดให้เข้ามาตลอดครับ
อ่า
ครับ
ซึ่งน้อง
ทำไมอะครับแม่ไม่ได้หรอ หรือแม่แม่จะมาวิ่งตอนนี้ก็ได้นะครับถ้าถ้าจะเอาตอนนี้ก็ได้ครับ
อ่า อ่าซึ่งซึ่งน้องซีมีจำลองท่าวิ่งให้ดูด้วย
โหวิโซนี่เก่งมากเลยอะมา
ถ้า
พร้อมพร้อมไป
ถ้าจะมาอ่ะถ้าจะมาวิ่งในใจสี่ต้องวิ่งท่าไหน
วิ่งในใจ
เออ
ก็วิ่งออกกำลังกายนี่แหละครับ <laughs> ก็วิ่งออกกำลังกายนี่แหละ
เออเออ
แต่แต่ถ้าจะวิ่งกับผมจริงต้องวิ่งให้ทันนะครับ
อุ้ย
ต้องวิ่งให้ทันนะครับ เพราะผมแบบ ผม วิ่งค่อนข้างเร็ว
เอ้ย
อ่า บางทีจะเอาใจผมไปมันก็ยากหน่อย
ว้ายเลิศเกิน
แต่แต่สำหรับแม่แม่ให้ได้เสมอ
อ่า
อ่า เพราะว่ารับแต่แม่อย่างเดียวครับ
รับแต่แม่
<laughs> รับแต่แม่นะรับแต่แม่นะ
คนไหนเป็นแม่เออเออเออ
รับแต่แม่ครับ
เออ ฉะนั้นอ้าวทุกคนเริ่มเปลี่ยนเป็นแม่ละ
<laughs> โอเคเป็นแม่หมดเลยโอเคดีครับ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มเปลี่ยนเป็นแม่ละโอเคมาข้อต่อไปข้อต่อไป
ไม่เป็นไร ข้อต่อไป
การคำถามยาวมากเลยนะแต่ละข้อ
ใช่ อุ๊ยอันนี้สนใจอันนี้น่าสนใจเขียนยาวดี
อ่า น่าสนใจเขียนยาวมากถือว่าใช้สอยโพสต์อิทได้คุ้มค่า
อ่าถูน้องซีนะครับ
ครับ
เพิ่งโดนน้องซีตกเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาและนี่เพิ่งเป็นครั้งแรก จริงครั้งแรก
ไหนคะช่วยช่วยไหมคะ
ผมมองไม่ออก
หนูหนูมองไกลอีกแล้วลูกมานี่เพิ่งโดนน้องซีตกเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาและนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอ
อ่า ที่ได้เจอ
อ่าตื่นเต้นเหมือนกันขอให้น้องเออตื่นเต้นเหมือน
ตื่นเต้นเหมือนเดิม ใช่ไหม เออ
<laughs> พอกันเลย
โอ้
ขอให้น้องซีกินอิ่มนอนหลับในทุกๆวันรอดูทำนายไทยทัพอยู่นะฟอร์มพี่ผักบุ้ง
กินอิ่มนอนหลับ อ่า อ่า ผักบุ้งพี่ผักบุ้ง
ทีมแฟนบัตโท พี่ผักบุ้งอยู่ไหนจ๊ะ
ไหนครับพี่ผักบุ้ง
นี่ พี่ผักบุ้งพี่ผักบุ้งวันนี้พี่ผักบุ้งเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอซีเลยเหรอ
ครั้งที่สามอ๋อ
ครั้งที่สาม พี่พี่ผักบุ้งโดนตีโดนโดนซีตกเพราะว่าอะไรคะในช่วงสงกรานต์
โอ้ย ไม่โดนตี ก็เลย
เห็นเห็นซีเต้นเหรอคะ ไม่ใช่ อะไร
อะไรนะคะ
ว้ายแกแกพุทธขาขาแกเขินก่อน
อะอะไรนะคะ พอดูละค
พอดูละค
ร โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับที่เอ่อ
ร อื ม
support หนูนะครับหนูก็แค่เด็กตาดำๆคนนึงนะครับ
เอ้ ย โอ้ย
ใช่ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมในบ้านงามๆนะครับ
อ่า
ก็จะ ขอให้แม่ๆทุกคนนะครับต้อนรับดีๆนะครับ
อ่า
ต้อนรับดีๆนะครับ
อ่า
เพิ่งเข้ามาช่วงสงกรานต์อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับอยู่ให้ครบถึงจบจบสงกรานต์ได้เลยนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งออกไป
ไม่อยากให้เขาอยู่สงกรานต์ได้เขาอยู่กันยาวๆเลยใช่พี่บอกว่าเราอยู่กันยาวๆนะ
เออ เอออยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆอ่า
โอเคบ้านมีคนน่ารักทุกคนเลย
ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมเพราะ
เออ
ไม่อีกหลักกัน
ก็หยิกหลังครับไม่มีไม่มีไม่มี
อีกหลักกันไหม ไม่ไม่ไม่ทุกคนน่ารักกันหมด
พอเราพอหยิกหลังปุ๊บเรานี่แน่
นี่แหละเออใคร
นี่แน่ นี่แน่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตีไม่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 ใช่เราตีนะเขาตี
เออ เขาที่เธอเออใช่บ้านนี้น่ารักอยู่แล้วแฟนคลับบ้านนี้น่ารักทุกคนนะคะโอเคที่ผ่านไปก็เป็นคำถามจากแฟนๆทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะวันนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เขาตีเรา ครับผมน่ารักอยู่แล้ว ใช่ครับ น่ารัก ครับผม เข้าเกมแล้วใช่ไหม
เข้าเกมเลย
โอ้โห
ยังไงดีหรือเราจะตอบให้ครบหมื่นคำถามมั้ง
<laughs> เข้าเกมเลยก็ได้ครับ
เข้า เข้าเกมเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะก่อนแมวดุพร้อมไหมคะ
<laughs> เข้าเกมเลยก็ได้ แมวอ้อนไม่ใช่หรอ
อ้าวหนูจะเป็นแมวอ้อนหรือแมวดุ แมวอ้อน
แมวอ้อน
เออฉะนั้นหนูต้องอ้อนทั้งสามทิศทางเลย
ได้เลย
อ่า
ได้เลย
เราเริ่มจากทิศทางตรงกลางนี้ก่อนเลย
ได้เลยครับ
เออเอออ่ามาแล้วมาแล้วทุกคนตั้งใจดูนะคะ ไม่อ้อนเลย
ไม่อ้อนเลย
แม่บอกว่าไม่อ้อนเลย
มาอ้อนให้ดูหน่อยมา
อ่า
มาอ้อนให้หนูดูหน่อย
อ่ะ
อ้าว
อุ้ยน่ารัก เอออ่ะฝั่งนี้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  อืม อุ้ยข้างบนด้วยฝั่งนู้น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  เออ เห็นไหมล่ะ เราต้องตกทุกคนเลย เนาะทุกคนฝากผลงานน้องด้วยนะคะ ทุกคนต้องไปดูซีรีส์นะ โอเค เก่งมากเยี่ยมมากเอาคนดี
ครับผม ครับผมอ่า
เดี๋ยวหนูจะต้องทำการร้องเพลงกับพี่ๆอ่า
อ่าแม่แม่ warm warm เสียงกันยังครับ
อ่า
ยังไม่ warm
ยังไม่ warm
warm แล้ว
warm แล้ว เออหรือว่าหนูสอน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวลงลงไปให้แม่แบบร้องทีละคนเลย
เออ เอาได้ไหมล่ะ ฉะนั้นหนูหนูสอนหนูสอนแม่แม่โดเรมีก่อนได้ไหม เวลาขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำต้องทำยังไง
ได้ไหม โดเรมีฟาโซลาไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยว
ได้แล้วอย่างนี้ลา ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับ ขอไปซับหน้าสักแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
ได้เลยได้เลยฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องซิลไปซับหน้าซับตาสักครู่เดียวนะคะ
ได้ครับผม